อ่ะก่อนอื่นค่ะทุกคนทักทายแฟนๆก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ละทีมชื่ออะไรกันบ้างบอกชื่อทีมก่อนค่ะ แล้วก็แนะนำตัวทีละคนเลย
ฝั่งของเรานะครับ1 2 3 Lightning Cheetah ผมลูกอิชิคาวะครับผม
เอาเบอร์ด้วยเบอร์ด้วย
2 2 2นะครับ2 2 2ครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับผมครับผมภูวินนะครับเบอร์88นะครับ
สวัสดีครับผมหลุยนะครับ เบอร์อะไรนะ23ครับ ไม่รู้ต้องพูดเบอร์ด้วย
สุดยอดครับเบอร์28ครับผม
สวัสดีครับพวินครับเบอร์96ครับ
อ่ะข้างหลังเสียงดังนิดนึงนะคะ
ดังๆเลย
สวัสดีครับผมเจเจนะครับเบอร์อะไรเบอร์54ครับสวัสดีครับผมเจเจนะครับเบอร์56ครับ
นุ้ย
สวัสดีครับผมคีนครับเบอร์18ครับสวัสดีครับผมมาครับเบอร์55ครับ
ปอนครับเบอร์4ครับ Lightning Cheetah วันนี้สมาชิกก็มีเท่านี้นะครับผม
เดี๋ยว
ทีมเต็มๆมาวันอื่น มาวันจริง
เราขาดใครบ้างของ Lightning Cheetah
จริง
ไม่รู้ครับ
หมอจิมหมอจิมหมอจิม
อ๋อขาดหมอจิมโอเค
เรามากันเยอะนะภูมิใจในทีมเรามาก
จำได้ปีที่แล้วเรามากันน้อยมาก
ใช่
โอเคครับ สวัสดีครับ พวกเราทีม Shadow Eagle นะครับ ผมจอสเวียครับ เบอร์อะไรว่า83 ครับ มีหลายเบอร์
ผมนะ สวัสดีครับริวครับ เบอร์24ครับผม
สวัสดีครับอาสตันครับ เบอร์ 30 ครับ
สวัสดีครับเตเตอร์นะครับ เบอร์ 5 ครับ
สวัสดีครับอาชีนะครับ เบอร์ 07 ครับ
สวัสดีครับ เห็นผมไหมครับอ๋อครับผมอู๋ครับผมเบอร์9ครับ สวัสดีครับเตโชนะครับ เฮ้ยอ๋อ
0 0 0 0
เบอร์00ครับผม
นี่ผมเบอร์อะไร
สวัสดีครับทีครับ เบอร์ 25 ครับ
สวัสดีครับกวินครับ เบอร์ตองครับตอง7
เบอร์ตอง
วินเบอร์ทอง
ทีมเราขาดใครบ้าง
อ๋อ เราขาด
นิว
ทีมชาติครับ เราขาดทีมชาติที่ตอนนี้เขาไม่มาเพราะเขาซ้อมอยู่เขาอยากจะเก็บตัวเพราะว่าเขาแค้นมาปีแล้วก็คือนีโอไตรนะครับ
นีโอแล้วก็บุ๊คค่ะสามคน
แล้วก็นีโอ
แล้วก็นีโอแล้วพี่นิวแล้วก็บุ๊ค
อ๋อ มีนีโอ นิวี่ แล้วก็บุ๊กนะครับ
อย่างผลประกอบการปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผลประกอบการ
ผลตอบรับเหรอครับ
ประกอบกันเลย
ผลประกอบการ อ๋อเราทีม Shadow Eagle แพ้นะครับ
ทำไมเสียงดู
แพ้ไปเยอะไหมคะ
ตอนนั้นเราแพ้กี่แต้ม
จำไม่ได้
จำไม่ได้พวกผมจำไม่ได้
ไม่เยอะ
เรื่อง
ใกล้กันมากใกล้กันมาก
ปีที่แล้วเป็นเรื่องของปีที่แล้วครับเป็นเรื่องของอดีตเราโฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าเนาะ
ปีนี้ก็แพ้เหมือนกัน
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอพี่
แล้วเอาแล้ว
ปีนี้พร้อมมากครับ เพราะว่าเราสะสมตัวผมเองปีที่แล้วไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะว่าบาดเจ็บก็เลยปีนี้ก็คิดว่าต้องลงให้ได้ครับต่อให้ข้อเท้าพลิก เข่าเสื่อมกระดูกสันหลังหักผมก็จะลงเล่นครับเพื่อทุกๆคนเพื่อทีมใช่
มีใครเป็นนักกีฬาไหมฝั่ง
นักกีฬาก็ผมว่าทุกคนนะครับ
เฮ้ย
แล้วถ้าจะถามว่าฝากความหวังไว้ที่ใครได้บ้างจอร์จเลือกมาหนึ่งคนสองคนนะแยกสองคน
ให้สองคน
ก็
ไม่อย่าคิดนานดิ
เอ้ยนีโอแน่นอน นีโออยู่แล้วแล้วให้เป็นผมแล้วกัน เพราะว่าผมเองไม่ได้เล่นปีที่แล้วผมอยากเล่นมาก
นี่ด้วยนี่ด้วย
ๆเขาบอก2คนไง อันนี้ทีมคู่หูกันอยู่แล้ว
พอหลังจากซ้อมไปแล้ววันนี้ก่อนนั้นเนี่ยซ้อมไปแล้วคิดว่าคนไหนคือเป็นดาวรุ่ง
ดาวรุ่งของทีม Shadow Eagle เหรอครับ
มองไปเลยเนี่ย
ในมุมมองผมนะ เด็กใหม่คนนี้เลยแอสตัน
เฮ้ย
เพราะว่าผมเนี่ยไป scout น้องมาพอรู้ว่ามีทีมอะไรอยู่บ้างก็เลยเข้าไปดู IG แล้วก็เห็นน้องน้องเล่นที่กีฬาเฟรชชี่ใช่ไหมมีรูปหนึ่งเขียนว่าเฟรชชี่แชมป์โอ้เฮ้ยเป็นแชมป์น้องโอเคแน่ๆเลยว่ะก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าน้องเขาบอก
เฟรชชี่คืออะไรเฟรชชี่
แข่งปีหนึ่ง
ของปีหนึ่งของมหาลัยก็แชมป์อ่ะแค่คำว่าแชมป์ก็คือผมว่าจบละ
แล้วในทีมเราใครน่าเป็นห่วงสุด
ใครน่าเป็นห่วงสุดอะครับ
ดูหน้าเพื่อน
น่าเป็นห่วงสุด
เสนอตัวเลยได้ไหมครับ
ทำไมอะทำไม
ไม่มีใครน่าห่วงนะ ผมว่าเป็นนีโอเลยแหละครับ เพราะว่าเขาคาดหวังมาก เดี๋ยวผมกลัวว่าจะซ้อมเยอะแล้วจะไปเจ็บอีก อันนี้ก็บอกตัวเองด้วยเหมือนกัน
แล้วเรากังวลอะไรกับทีมนี้ไหม
กังวลนะครับ
เรากลัวใครในทีมนี้ไหมมีใครที่แบบ
ทุกคนกันมา
จะปล่อยคน
เรายืนมอง
จอดูเหมือนแบบ
ไม่ค่อยนะผมเฉยๆเพราะว่าผมก็รู้จักหมดแล้วศึกษามาหมดแล้วทำการบ้านนี้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนวันนี้แบบเห็นไหมตาดำเนี่ยเพราะว่าดูว่าแต่ละคนเนี่ย style play เป็นยังไงบ้าง
จริงปะ
No <laughs> Strong shit bro
ครับผม
ตัวเต็งที่แบบว่าจะไปสู้กับนีโอ
อุ้ยตัวเต็งเหรอครับผม เอาจริงๆผมว่าทุกคนอะเก่งหมด ทุกคนอะเต็งหมด ไม่ได้ซ้อมเท่ากันหมด
ใช่
เสมอตัว
เสมอตัวเสมอตัวอ่ะแต่เอาจริงๆเอาจริงๆเรามีผู้นำทีมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่ช่วยเราก็คือคุณมาร์คครับผมซึ่งปีนี้ก็จะแบกเราเหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าแพ้หรือชนะก็โทษทุกคนยกมันมา เพราะว่ามันแบกหลังจากหักอยู่แล้ว
MVP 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 MVP
เอาไม่แต่เอาจริงๆในความเป็นจริงก็คือทุกคนก็คืออยากเล่นอยากมาสนุก แล้วก็คิดว่าปีนี้Starlympic ก็จะสนุกเหมือนเดิมครับผมแล้วก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆ มีเพลงใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ ให้คนดูได้ดูกันระหว่างของทีมนี้ครับผม
ด้วยความที่ลูกเป็นหัวหน้าใช่ไหมลูกวางกลยุทธ์ในการแข่งยังไงบ้างกับทีมเรานี่ยิ่งใหญ่แล้วนะ
นี่เตรียมมาทั้งคืนเลยนี่พี่ลุกอ่ะบอกไลน์มาบอกในกลุ่ม
ผมค่อนข้างคาดหวังในตัวเองมากๆคาดหวังในตัวเองมากๆเพราะว่าซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันจริงๆที่บ้าน ใช่แล้วก็คาดหวังกับมาร์คเหมือนเดิมดูฟิตนะดูฟิต
ครับผมช่วงนี้ออกกำลังกายด้วย
ฟิตมากแล้วก็สอง ตัวนี้28 28ก็คาดหวังมากๆได้ยินว่าซ้อมบ่อยซ้อมบ่อย
ซ้อมบาสเหรอพี่
ซ้อมบาสซ้อมบาส
เฮ้ยเขาจงมาให้ขนาดนี้แล้ว
แสดงว่ายืนยันว่าปีนี้เราจะเอาแชมป์
เหมือนเดิม
สองสมัยยากนะผมว่า
นี่
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
นี่
อย่างด้วยความที่ลูกเป็นหัวหน้าลูกกังวลกับทีมคนไหนบ้าง
กัง
หลายคนอยู่
กังวลสองคนนี้แล้วก็เหมือน ถ้ามองไปนี้แล้วก็มองไปนี้เหมือนฝั่งนี้สูงกว่านิดนึง
ไม่นิด
เยอะเลยแหละ
นี่มันจะมีมัน ภาษาอังกฤษเขาเรียก hard over high ส่วนสูง
มาร์คที่อยากรู้เนี่ยมาร์คเป็นไงบ้างเราเป็นความหวังของทีมเลยนะเนี่ยของกลุ่มเลยเนี่ยที่กลุ่มไลน์ไม่มี
ผมก็ ช่วงนี้ไม่เล่นบาสครับตีแต่กอล์ฟอย่างเดียวนะครับแต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วปีนี้ผมมีคนหนึ่งที่ผมจะทำให้เขาขึ้นมาโดดเด่น
ดาว
พี่ชายผมคนนี้
ผมเจ็บอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่าทำเต็มที่แน่นอน แต่นี่เรามีน้องใหม่เข้ามาสองคน ก็คือนี่น้องคีนครับ
น้องคิม คีนครับ
ก็เฝ้าดูตั้งแต่ตอนปีที่แล้วครับ
เฝ้าดู
แต่ละคนเราก็รู้สึกว่าพี่เก่งกันนั้นเลยเราเลยจะมาแบบช่วยเสริมทัพอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะฮะสำหรับผมก็ เล่นบาสอยู่แล้วครับ เล่นทุกวันครับเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ครับผมก็เน้น entertain ครับผมสนุกสนาน
คือเอาง่ายๆนะชีต้าไม่ได้อะไรหรอกเน้นเอาขำ
ครับผม
แล้วฝึกซ้อมเป็นยังไงแล้วทีมเราอ่ะ
ครับ
ไหนครับหัวหน้าทีม
ในเกมใช่ไหมพี่ที่เรา
สนาม
อ๋อ 2K เล่นที่เล่นเมื่อคืน 2K
ใช่ใช่พี่ เมื่อวานที่เราเล่นเป็นแบ็คซ้ายแบ็คขวา
ใช่บอลใช่ไหมพี่ป้า
ว่าอยู่เป็นโปรเมื่อคืน
เรามีกลยุทธ์ที่จะเอาชนะฝั่งนู้นไหมที่คุยกันว่าเฮ้ยเนี่ยแหละ
ที่เราคุยในไลน์กลุ่ม
มี
ความสามัคคีครับ
ยังไม่มี
ทีมเรา
เดี๋ยวหลังจากวันนี้จะสร้างกลุ่มแล้วก็
สร้างกลุ่มไว้
สร้างกลุ่มไว้ครับผมเพราะว่า
ไม่เล่นบาสเหรอ
เล่นเกมครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือไม่ได้ซ้อมแผนอะไรกันไว้เลยครับผมเชื่อว่าสีขาวเนี่ยคือสามัคคีกันอยู่แล้วแล้วว่าเรามองตาก็รู้ใจกันคิดว่าปีนี้ก็คงลุยๆกันไปแบบนั้นเหมือนกันครับ
ให้ความไว้ใจกับคนที่บัตรโซเอาไปเขาจะเอาบัตรมาคืนไหม คนดูพร้อมมากอ่ะ
เขาไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะ
ว่าที่เขาซื้อเขาอาจจะรู้อยู่แล้ว
เพราะว่ายังไงคนดูมาดูสนุกแน่นอนเพราะสีขาวถึงอาจจะเล่นไม่เก่งแต่ entertain ทั้งใจครับ
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างจอร์จเป็นไงบ้างฝั่งนี้เขาพูดไม่หยุดเลย ฝั่งเรายังไงบ้างบอกเขาไป
มีกลัวบ้างไหมมีกลัวบ้างไหม
มีกลัวไหม
ไม่แต่ดูขนาดฝั่งนี้
น้องๆว่าไงบ้าง มีอะไรจะตอบเขาไหม
บอกเขาเลิกเล่นบาสแล้วไปเล่นตลกเถอะครับ ล้อเล่นล้อเล่น
เราเล่นเราเล่น เอายังไงเนี่ย
คือผมว่าสำหรับ อีเวนต์นี้นะครับ GMMTV Starlympic เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่คุ้มมาก ๆ เลย บัตรเราโซเอาแล้วเนาะแต่ว่ายังเหลือแบบ live show อยู่ live streaming ซึ่งมันสำคัญมากเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะโหมีทั้งแบด มีทั้งบอล ปีนี้เหมือนจะมีพูดได้ไหมเอ่ย มีวิ่งผลัด เออมันไม่ใช่แค่กีฬาบาสเกตบอลอย่างเดียวอะครับ ซึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตอีก รับรองผมว่าคนที่ได้มาดูอะคุ้มแน่ๆเออ
อย่างบัตรออนไลน์นี่เหรอเราอยากจะ present ว่าบาสน่าดูกว่าวิ่งผลัดกับฟุตบอลยังไงบ้าง
บาสนะ ผมคิดว่าปีที่แล้วอ่ะคือปีที่แล้วมันปีเหมือนก็เป็นปีแรกของผมนะที่ได้แข่งกีฬาอะไรแบบเนี้ยครับมันทำให้เราแบบมีเวลา เรายังไม่ค่อย get ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงอ่ะทุกคนก็ตื่นสนามกันพอสมควร ผมว่าปีเนี้ยมันจะทุกคนเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มมันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยมันมี ในมุมมองของผมนะผมเล่นบาสมาก็ตั้งแต่ high school ครับที่เนี่ยเป็นการแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมและที่ผมเคยแข่งมา เพราะฉะนั้นเราแบบอยากจะไม่ใช่แค่ว่าอยากชนะอย่างเดียว เราอยากจะ entertain คนดูด้วย ผมว่าปีที่แล้วมันค่อนข้างตึงด้วยการแข่งขันที่มันสูสี แต่ว่าปีเนี้ยเราจะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบว่า a little trash talk อะไรแบบนี้มากขึ้นครับ แล้วก็ ผมว่าสนุกอ่ะ
ครับ
ให้พูดถึงทีมตัวเองแต่ละคนนะขอสามคำขิงสักหน่อยอ่ะอูก่อนเลยอูสบตาพี่อูมาก่อนเลยลูก
ไม่น่าสบตาเลย
ว่าคาดหวังนะสามคำให้กับทีมตัวเอง
สามคำให้กับทีมตัวเองเหรอครับ
ใช่
โอ้โหยากเลยคราวนี้ตาลอยเลย ไม่ได้คิดมาจากบ้านด้วย
เออแล้วสามคำให้ทีมนี้อ่ะ
สามคำให้กับทีมนั้นนะครับ
อ่อนให้หน่อย
เออฮะอ่อนให้หน่อย
อ่อนให้หน่อยนะ
มันจะไปขอร้องเขา
เออเราต้องแบบเราแบบจะไปขี่เขามากไม่ได้ไง เราต้องไปขอร้องเขาบ้าง
แต่ผม
ว่าปีที่แล้วเขาแบบนำเราโด่งเลย
ใช่แต่ว่าผมมีเหมือนนีโอแอบกระซิบมาในแบบในหัวว่าแบบแพ้ไม่ได้
เออ
มันพูดคำนี้กับผมจริง
อ่ะคนอื่นคนอื่นมาอยากฟังเสียงคนอื่นสักหน่อยอาชีลูก
ครับก็สู้ๆนะ
เฮ้ย
ไปให้กำลังใจ
ก็ไปให้กำลังใจเราสุดยอดโอเค
คิดไม่ออกเลยบอกไหม
คิดไม่ออกสามคำ
อ่ะแอนตันนะครับ
แพ้แน่
เรา
ๆสองงานสองงานนะ
ไม่ทีมเขาทีมเขา
เห็นภาพแล้วว่าทีมไหนมันอ่ะริว
แพ้กี่แต้มเรา
ถามตัวเองทำไมอ่ะ
เราเหมือนกัน
ไปทางถามอีกอะ
อ่ะมาเลยครับสามคนข้างหลังครับ
ไหวไหมนะ
นี่
ผมเนี่ยไหวไหมนะ
ต่อเลย
คนเล่นเข้าตัวเองแล้ว
ชนะขาด
นั่นสองคำ
เอ้ยชนะขาด
ยอมเถอะครับ บอกผมยอมเถอะครับ
มาฟอกมาแรกเลย
อ่ะฟังสีขาวบ้างค่ะ
เก่งเรื่องตลก
สี่คำอ๋อสี่คำสี่พยางค์
อ่ะ
ตายแน่
ตายแน่
เอาหรือเรา
ๆไม่ใช่ทีมกูเนี่ยเล่นเนี่ย
อ่ะต่อเลยครับทีมนู้น
ครับ
สามคำให้กับทีมนู้น
อ๋อให้คำนู้นใช่ไหม
ผมเลย
ไม่ใช่ให้ตัวเองเหรอครับ
เอา
ให้เขา
อะไรวะพี่
ๆผมก็เข้าใจเหมือนกันว่าน่าจะแบบบิวตัวเองสุดท้ายก็เข้าใจว่าต้องขิงเขาเนาะ
เขา
เอาน้องหมดเลย
หลุยมีก่อนเหรอคะหลุยก่อนเลยค่ะ
ไม่เท่าไหร่
อ่ะไปสุดยอด
ผมเหรอเอาเป็นเล่นเอาฮาครับผม
เล่นเอาฮา
แต่ก็หมายถึงเราอยู่ดีอ่ะ
ได้แค่อกครับ
เฮ้ย เราได้แค่อก
ใช่ เดี๋ยวก่อนเลย
ผมเหรอ
หวังครับผม
แห้งใหญ่โพเฮ้ย
อะไรนะ
หิวอ่ะน้อง
มีใครว่าสิพี่เก็บทีนี้ตามผมอ่ะเฮียเช็คบิน
มาเป็นคู่
มาไม่ได้กินข้าวเหรอวะ
พี่หลุยคาดหวัง
กินข้าวยัง เผื่อหิวไงมันต้องแข่งกีฬากัน
อ๋อ
มาเร็วมา
ไม่พูดเยอะเนี่ย
เอาจริงหน่อย
อุ้ยมองพี่เลยนะ
เฮ้ย
ผมจัดให้น้อง
โอ้โหพี่เอาจริงสุดแล้วเลยเนี่ย
ฝากแฟนหน่อย
ฝากรายการนี้มากๆ
ได้ครับ
สนุกมากๆ
ฝากด้วยนะครับกับGMMTV Starlympic 2024 นะครับ ตอนนี้บัตรเราโซเอาแล้ว แต่ว่า live stream ยังมีขายอยู่ที่ Thai Ticket Major นะครับ อยากให้มาดูกันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมLightning Cheetah หรือว่า Shadow Eagle นะครับ ไม่ใช่แค่แข่งกีฬาบาสเกตบอลมีฟุตบอลฟุตซอลมีวิ่ง แล้วก็มีวิ่งผลัด มีคอนเสิร์ต รับรองว่าทุกคนแบบอิ่มเอมแน่นอนครับ 6 ชั่วโมงเต็มๆเลยอู้อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เจอกันวันที่เท่าไหร่นะ
เจอกันวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ ที่ Impact ครับผม
เย้ ครับ
เดี๋ยวเรามาดู
ปลุกใจกันนะปลุกใจกันนะ
แต่ละทีมให้คิดวิธีบูมณตอนนี้เลยเพราะว่าวันนั้นวิ่งเขาก็คิดแล้ว
วิ่งเขาทำไงครับ
เขาก็บูมชื่อไงเขาก็คิด
แต่ว่า
กันอยากสามัคคีด้วย
โอเคผม
ให้เวลา
ผมได้แล้วครับ
เลยบอกทีม
ได้แล้วได้แล้ว
ใหญ่โก้
เล็กน้ำทีมเราหยิบ
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรด้วย
อ่ะทีมคุณพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
มาตรงกลางไปยืนตรงกลาง
ไปที่ไป
ลงไปครับลงไปครับลงไปครับ
หลบไปแชมป์ก่อนเนาะ ลงมาตรงนี้มา ใช่ไหมเราก็คงให้เขาเห็นแล้ว
เขาเห็นเลย
มา
เห็นเลย
เดี๋ยววันนี้เผื่อนีโอนิวี่แล้วก็บุ๊กด้วยนะครับ Shadow Eagle Shadow Eagle Shadow Eagle Hey
เอาถอยไปน้องถอยไปน้องถอยไปถอยไป
ไอ้ทางนั้นมันเล็กใหญ่โปนี่มันโห
เอาเดี๋ยวโอเค
ไอเจเจนำไอเจเจนำเลย
โอเคเฮ้ย
1 2 3
เล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟ ฟูซับพี่เจเจเจนะครับผมเล็กใหญ่โฟนะครับอย่าลืมนะครับเล็กใหญ่โฟนะครับอย่าลืม เส้น
เด็กยืนก่อนเดี๋ยวยืนที่เดิมก่อนค่ะ
ไอ้สี่
ยืนแบบเดิม ยืนแบบเดิมกับพี่ลูกพี่ลูกขยับมาข้างหน้าหน่อยค่ะโอเค เป็นภาพนิ่งนะคะอันนี้ insert ก่อนเนาะ insert ก่อน เป็นกล้องที่มีไฟนะคะ ยกมือใดๆได้เคลื่อนไหวได้เป็นวิดีโอนะคะ
เล็กใหญ่
กล้องที่มีไฟยกมือ bye bye ใดๆได้ข้างหลังเฮฮาได้นะคะ
เฮ้ เล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟ เล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟเล็กใหญ่โฟ
ได้ไหม
เพื่ออะไรวะ
ได้เลยอ่ะต่อไป
เดี๋ยวเป็นภาพนิ่ง